ก็ด้วยความที่เราสั่งจากร้านนี้บ่อยมากนะครับผมกับหูฟังรุ่นนี้เนี่ยคือไม่รู้จะพูดรีวิวอะไรหลายรีวิวเนาะก็รีวิวไปหลายรอบมากสินค้าเขาดีจริงนะครับผมก็ได้งบแค่นี้เนี่ยโคตรดีเลยคือแบบไปเทียบกับตัวห้าร้อยได้เลยนะ นะครับผมนี่ก็เป็นการ test ไมค์แบบ real ๆนะ test ไมค์จากหูฟังเขานะครับผมจากตัวน้องเขาเองนะฮะ แบบสามารถตัดเสียงรอบข้างได้ไหมหรือแบบอ่าคุณภาพเสียงไมค์ของหูฟังเนี่ยเป็นไงอะไรยังไงสามารถที่จะพูดคุยได้ชัดเจนหรือเปล่าอะไรยังไงนะครับผมก็ฟังจากคลิปเอาได้เลยครับว่ามันดีอะไรยังไงเนาะส่วนเรื่องการฟังเพลงดูหนัง ผมยังไงผมไม่ติดขัดอยู่แล้วเพราะว่า
ที่ไหนอะ
มาอันเดียวๆนะปิดไฟปิดไม้นู่นนี่นี่ ครอบครัวเขาทะเลาะกัน เขาไม่เงินเงินเขาบ่ได้แม่นเงินเฮา
ลองอันนี้ก่อนลูก
มา